Welcome back to my YouTube Channel วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบเจาะลึกมากๆเกี่ยวกับการรีวิวกองทัพลาวปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นกระแสที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักทั่วทั้งเอเชียและอาเซียน ภาพที่หลายคนได้เห็นไม่ว่าจะเป็นขบวนรถถัง การเดินสวนสนามของทหารหรือการบินโชว์ของอากาศยานทางทหาร ล้วนทำให้ผู้ชมจำนวนมากรู้สึกประหลาดใจ เพราะนี่ไม่ใช่ภาพลักษณ์เดิมๆที่โลกเคยคุ้นชินกับประเทศลาวมาก่อน คลิปและภาพเหล่านี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่ากองทัพลาวพัฒนาไปไกลแค่ไหน และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีความหมายอย่างไรต่อภูมิภาคของเรา ถ้าเรามองภาพรวมของค์การแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ทันทีคือความเป็นระเบียบวินัยและการจัดการที่ดูเป็นมืออาชีพ ขบวนรถถังและยานเกราะถูกจัดเรียงอย่างแม่นยำ ทุกคันมีรูปแบบและสีสันที่สะท้อนถึงความทันสมัย ไม่ใช่แค่การนำอาวุธเก่าออกมาโชว์ แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่ามีการปรับปรุง บำรุงรักษาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องตัวรถถังมีดีไซน์ที่แข็งแกร่งดูพร้อมรบจริงไม่ใช่เพียงเพื่อการแสดงเท่านั้น ในด้านสมรรถนะของกองกำลังภาคพื้นดิน จุดที่น่าสนใจคือการเคลื่อนที่ของรถถังและยานเกราะที่ดูคล่องตัวมาก การวิ่งเป็นขบวนยาวโดยรักษาระยะห่างอย่างเหมาะสมแสดงให้เห็นถึงการฝึกซ้อมที่จริงจัง ระบบช่วงล่างและการทรงตัวดูมั่นคงแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ ซึ่งบ่งบอกถึงการเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะกับภูมิประเทศของลาว ทั้งพื้นที่ภูเขาที่ราบและเส้นทางที่ท้าทายความสามารถในการเคลื่อนที่เช่นนี้เป็นหัวใจสำคัญของกองทัพบกในยุคปัจจุบัน เมื่อมองไปที่กำลังพลการเดินสวนสนามของทหารหลายพันนายสร้างความรู้สึกถึงพลังและความพร้อมเพรียง ท่าทางการเดินการถืออาวุธและจังหวะที่สอดคล้องกันแสดงให้เห็นถึงการฝึกระเบียบวินัยอย่างเข้มงวด สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพสวยงาม แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกันในสถานการณ์จริง การมีทหารที่มีวินัยสูงคือรากฐานสำคัญของประสิทธิภาพทางทหาร อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้ผู้ชมทั่วเอเชียต้องพูดถึงคือการแสดงทางอากาศ เครื่องบินรบที่บินผ่านเหนือท้องฟ้าในรูปแบบที่เป็นระเบียบ พร้อมปล่อยควันสีแดงและสีขาวสร้างภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจนี่ไม่ใช่แค่โชว์เพื่อความสวยงาม แต่เป็นสัญญาณว่ากองทัพอากาศของลาวมีความสามารถในการประสานงาน การควบคุมการบินและการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยการบินในรูปแบบที่แม่นยำต้องอาศัยทั้งนักบินที่มีทักษะสูงและระบบสนับสนุนที่มีคุณภาพ ถ้าเราพูดถึงสมรรถนะโดยรวมของกองทัพลาวในปี สองพันยี่สิบห้า จะเห็นได้ว่ามีการให้ความสำคัญกับการป้องกันประเทศมากขึ้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกนำมาแสดงนั้นเป็นสิ่งที่หลายประเทศในภูมิภาคให้ความสนใจ เพราะในยุคปัจจุบันภัยคุกคามไม่ได้มาจากภาคพื้นดินเท่านั้น แต่ยังมาจากอากาศและเทคโนโลยีระยะไกล การมีระบบป้องกันที่ทันสมัยช่วยเพิ่มความมั่นคงและลดความเสี่ยงจากสถานการณ์ไม่คาดฝัน ในแง่ของเทคโนโลยีเราจะเห็นได้ว่ากองทัพลาวเริ่มผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับโครงสร้างดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสารการควบคุมหรือการแสดงผลผ่านจอขนาดใหญ่ในงานแสดงแสนยานุภาพ สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงแนวคิดการทำสงครามยุคใหม่ที่ข้อมูลและการสื่อสารมีความสำคัญไม่แพ้อาวุธหนัก การสื่อสารที่รวดเร็วและแม่นยำช่วยให้การตัดสินใจในสนามรบมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพหลายคนอาจสงสัยว่าการพัฒนาเหล่านี้มีความคุ้มค่าหรือไม่ ถ้ามองจากมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ การลงทุนในกองทัพไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การแสดงพลัง แต่เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประเทศและพันธมิตร รวมถึงเป็นการป้องปรามภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น การที่ลาวสามารถแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในหลายมิติ ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเปลี่ยนไปในสายตานานาชาติ มาถึงประเด็นที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดคือเรื่องราคาและงบประมาณ แม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการทั้งหมด แต่จากอุปกรณ์ที่นำมาแสดงสามารถประเมินได้ว่ามีการลงทุนในระดับที่เหมาะสม ไม่ได้ฟุ่มเฟือยเกินไปเมื่อเทียบกับประเทศขนาดใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่การประหยัดจนขาดประสิทธิภาพ การเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีความคุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานจริงเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด ซึ่งสะท้อนถึงการวางแผนงบประมาณอย่างรอบคอบ ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในอาเซียน การพัฒนาของกองทัพลาวอาจไม่ได้เน้นปริมาณหรือความใหญ่โตที่สุด แต่เน้นความเหมาะสมกับบริบทของประเทศ ความสมดุลระหว่างกำลังพลเทคโนโลยีและงบประมาณคือจุดแข็งที่สำคัญ สิ่งนี้ทำให้หลายประเทศเริ่มหันมามองลาวในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่ประเทศเล็กๆ แต่เป็นประเทศที่มีวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงที่ชัดเจน อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจคือผลกระทบทางจิตวิทยา การแสดงแสนยานุภาพเช่นนี้ช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชนในประเทศ และสร้างความเชื่อมั่นในกองทัพ เมื่อประชาชนรู้สึกมั่นใจในความปลอดภัย ก็จะส่งผลดีต่อเสถียรภาพภายในประเทศในระยะยาว นอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังต่างประเทศว่าลาวพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนเอง ในมุมของผู้ชมทั่วไปคลิปและภาพเหล่านี้ถูกออกแบบมาให้ดูน่าตื่นเต้น มีมุมกล้องที่ยิ่งใหญ่แสงสีและบรรยากาศที่สร้างอารมณ์ร่วม ทำให้เข้าใจได้ง่ายว่าทำไมจึงกลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว การนำเสนอที่ผสมผสานระหว่างพลังทางทหารและความสวยงามทางภาพเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลอย่างมากในยุคโซเชียลมีเดีย ถ้าเรามองไปข้างหน้าการพัฒนากองทัพลาวในปี สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นสิ่งที่น่าสนใจคือทิศทางในอนาคตว่าจะเน้นไปที่เทคโนโลยีใดเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นโดรนระบบอัตโนมัติหรือการป้องกันทางไซเบอร์ เพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สนามรบแบบดั้งเดิมอีกต่อไป การเตรียมพร้อมในทุกมิติจะเป็นกุญแจสำคัญ โดยสรุปแล้วการรีวิวกองทัพลาวปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนทั้งด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและภาพลักษณ์การลงทุนที่ดูคุ้มค่าการฝึกซ้อมที่มีคุณภาพและการนำเสนอที่ทรงพลังทำให้โลกต้องหันกลับมามองลาวด้วยสายตาใหม่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธหรือการแสดง แต่เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ความมั่นคงและอนาคตของประเทศในเวทีภูมิภาคและระดับโลก หากคุณดูจนจบคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่านี่คือหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองที่สุดของอาเซียนในช่วงเวลานี้